สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับผมอยู่ที่ Phuket นะครับตอนนี้ครับก็เช้าๆนะฮะมาดูตลาดปลากันนะครับ วันนี้เขาบอกว่าปลามีไม่เยอะนะฮะเพราะว่าเป็นช่วง น้ำโตนะครับ ก็ เรือก็ออกไม่กี่ลำนะครับด้านนี้เป็นเรือประมงนะฮะเรือประมงที่เขาออกหาปลาวางอวนอะไรพวกนี้ครับ ก็ได้ปลามาบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าได้ปลาอะไรบ้างนะฮะ ทางด้านนู้นนะครับ ก็มีคนมารอเฝ้า ซื้อเยอะเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ปลาจะน้อยนะครับก็ นี่ฮะมีคนมาดักรอซื้อกันเลยนะครับถึงตรง ริมเลเลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่เป็นปลาไม่ใหญ่มากนะฮะ
มีแม่ค้ามาซื้อ
อ๋อแม่ค้ามาซื้อ มาดูการชิงปลานะครับ
โตเอา
เขาจะชั่ง
ไม่นี่เขาไอ้นี่รับ
เอารับอีกทีนึง อ๋อ
เนี่ยรับก็ขายตรงเนี้ยค่ะ
พอวางเพื่อกระชิงกันเลยครับดูนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวสามไม่ได้ดูที่
เอาถ่ายเร็ว
โลแก
ลาเขียนด้วย
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
เด็กล่าเขียนด้วย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอา ไปตามมากับฟ้ากับไป
เอาเข่งออกเลยลุงแวเอาเข่ง เอาเข่งออกดีกว่าจะได้ไม่ต้อง
ได้ปลาอะไรบ้างครับ
ปลามง
ปลามงปลามง
น้องมงน้องมง
โลอะไรครับ
160
อ๋อโล60นะก็ไม่ถูกนะฮะ
จงมาเลยด้วย
เอายัง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ กองไว้ก่อนกองไว้ก่อนหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะป้าปันพี่เอาทีละคน เดี๋ยวแม่ค้าล้างมือแป๊บนึง ไม่เค็มพี่น้ำจืด อันนี้น้ำเค็มอ่ะพี่ในถัง เดี๋ยวนะพี่ใจเย็นๆนะ
จะไม่เป็นไรใส่ถุงแล้วไม่เป็นไร
โลขีด176จ้ะ
ขายร้อยแรง
อันนี้ของใครคะ
นี่มีเจ้าเดียวเหรอ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศเช้าๆนะฮะก็เดี๋ยวจะเริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับเรือประมงนะฮะก็ช่วงนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับเจ้าเดียวนะครับแผงเดียวนะฮะ
ไปเที่ยวเที่ยวก่อนนะนาทีนะ
96 96 อะไรยังไม่ฉางทีแล้วเธอจะเอานี่อันนั้นของเธอ ของเธอยังกุมอยู่นี่
เป็นปลารวมเลยนะ
ปลาอะไรปลาลังนะ
มีปลาเก๋าด้วย
เดี๋ยวขอเวลาเดี๋ยวขออยู่นิ่งๆเดี๋ยวใจกิโลมันดิ้น
โอ้จะเป็นปลารวมนะครับเยอะแยะหมดเลยครับ
72ขา
เขาไม่ได้คัดแยกนะฮะ
กิโลมันดุกดิกมันดูไม่ได้12 7 8 14
มีปลาเก๋าด้วย
เอามา เอามา3 บาทก็เอามา
นี่เราไปจับปลาแล้วเอามาขายนี่ก็ได้ขายแม่ค้า
96ครับ
ตัวนู้นตัวปลาอะไรอะสีชมพู
ปลาตาหวาน
ไม่ใช่อีกตัวหนึ่งตัวใหญ่
เก๋า นั่นไซโต้
ตัวได้กินอะไร ทำทอดมันนะ
นี่ครับเวลาเรือมาลงก็มาลุมกันอย่างนี้นะฮะสำหรับที่หาดราไวย์ครับเช้าๆนะครับ
ดี
7-8 โมง ก็ชาวประมงเขาเอามาขายนะครับเป็นปลากองปลากะลังนะฮะ
ไม่ทำอะไร นี่เราใส่ถังค่ะ เนี่ยก็ยา ต้องก็ ตั้งไว้ตรงนั้น โอ้แม่กระดิ่ง
นั่นนะ
นี่ก็
ปลาอะไร
มาบอกที่ตั้งได้กี่ตัวไม่รู้มาที่นะ ขอถุงไหม
ตรงนู้นอ่ะ
ขอถุงไหมค่ะ
ไอ้ครับปลานกแก้ว
ไม่เคยเห็น
ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสำหรับบรรยากาศการซื้อขายปลานะครับ ที่หาดราไวย์นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆ
อุ้ยน้ำเค็ม นี่ น้ำเค็มกำลังได้ค่ะ 85
มา
85ของพี่
ตัวนึง
<laughs>